Ford เตรียมสร้างแรงสะเทือนในตลาดปิกอัพเมืองไทย กับการมาของ Next Generation ของ All New Ford Ranger ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมา Ford ได้เผยทีเซอร์ใหม่ล่าสุด พร้อมเผยลวดลายอำพรางตัวรถแบบใหม่ ที่จะใช้ใน Ford Ranger โฉมใหม่ต่อจากนี้ เนื่องจากเป็นการทดสอบขั้นสุดท้ายก่อนเปิดตัวขายจริง ล่าสุดมีการจับภาพคันจริงได้แล้วนะครับ แต่คราวนี้เห็นการดีไซน์หน้าตารถได้อย่างชัดเจน All New Ford Ranger จากภาพขณะวิ่งทดสอบล่าสุด จะพบว่าเส้นสายของตัวรถนั้น สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุด เท่าที่เคยมีมา จากการดีไซน์ด้านหน้ารถ ไม่ต่างไปจากภาพ render จากสื่อต่างประเทศ ไฟหน้าใหม่ Full LED รูปตัว C ขนาดใหญ่ ซึ่งแถบกระจังหน้าสอดคล้องกับไฟหน้าเป็นอย่างดี และเป็น DNA เดียวกับ F150 รวมถึง Ford Maverick โป่งแก้มด้านข้างขนาดใหญ่ พร้อมช่องระบายอากาศทรงใหม่ กระจกมองข้างใหม่ พร้อมกล้อง 360 องศา กรอบประตูและกระจกหน้าต่าง มีความใกล้เคียงของเดิมนะครับ ส่วนด้านหลังโดดเด่นกับไฟท้ายทรงใหม่ ซึ่งจะเป็น LED แล้วนั่นเอง และไฟเบรกดวงที่ 3 ย้ายลงมาไว้บริเวณมือจับฝาท้าย การเปิดตัวในเมืองไทย จะอยู่ในช่วงต้นปี 2022 พร้อมแข่งขันกับปิกอัพทุกค่าย ไม่เว้นแม้แต่เจ้าตลาด Isuzu D-Max และ Toyota Revo โดยยอดขายในโฉมปัจจุบันก็สามารถยึดตำแหน่งอันดับ 3 ได้อยู่แล้ว รอติดตามครับว่าเมื่อมีการเผยโฉมจริงครั้งแรกในโลก ปลายปี 2021 นี้จะถูกใจชาวไทยมากน้อยแค่ไหน